ตอนแรกเข้ามาถาม ประเด็นว่าไหนเคยบอกว่า หาเสียงเอาไว้นะ เพื่อไทยต้องไม่มีพรรคสองลุง
อืม
แล้วบอกเลย มันทำใจไม่ได้หรอกจะไปตอบคนยังไง ถ้าเกิดมีสองลุงจริงๆซึ่งไม่เชื่อหรอกว่ามี ถ้ามีเนี่ยจะไปเป็นฝ่ายค้านอิสระไหนดูของเก่าสักนิดหนึ่งไหมคุณอดิศร
ค่ะ
ตกลงว่ายังไงฮะที่บอกว่า
ปัจจุบันรักษาการเนี่ยเขาบริหารมาเก้าปีมันเป็นไปไม่ได้มันมีปัญหาซับซ้อนที่เสียหาย
อืม อืม อืม
ก็ควรจะหาทางเลือกให้ใหม่พรรคเลือกพรรคฝ่ายประชาธิปไตย
ครับ
พูดกันชัดเจนอย่างนี้นะแต่กลับคำกลืนน้ำลายเนี่ยผมว่าผมไปสมัครงานที่ไหนเขาจะรับผมไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นคือคุณอดิศรเป็นขุนพลทุกเวทีของอุ๊งอิ๊งเศรษฐาเนี่ยถูกไหม
คือเป็นเป็นฟันเฟืองเล็กๆในการปราศัยโดยเฉพาะอีสานเนี่ยผมพูดอีสานชัดเจนพูดชัดกว่าพูดไทยนะครับ
เพราะฉะนั้น
ก็ปราศัยหาเสียง
คนละน้ำกับพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติแน่นอน
ก็ก็ทางพลังประชาชาติพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติด้วยความเคารพท่านก็อยู่ของท่านน่ะดีแล้วนะ
อืม
ท่านท่านท่านก็อยู่เกาะกลุ่มของท่านไว้ที่ผ่านมาเสนอพิธาเนี่ยท่านไม่เสนอแข่ง
อืม
นี่ก็เป็นมารยาททางการเมืองที่ดีนะครับ
อืมอืม
ดีก็ก็เริ่มเข้าระบบระบอบแล้วครับท่านครับ
อ่าภูมิใจไทยคุณอดิศรขึ้นหลายเวทีช่วงหลังก็ซัดกันหนักกับเพื่อไทยนะ
ผมนี่ก็ไปไล่หนูตีงูเห่าครับที่ศรีสะเกษ
ใช่ เออ นั่นน่ะสิ
ถ้าถ้าเป็นไปได้ถ้าเป็นยังไงก็คุยกันถ้าถามคนเลือกตั้งจริงๆเนี่ยเขาไม่เอาเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
เขาไม่เอาเหมือนกันนี่ถ้าถ้าถ้าถามนะ
แล้ว อ่า
ถ้าถามถ้าถามผมแต่ว่าถ้าเรามาพูดแต่ความหลังที่ผมพูดเนี่ย คะแนนมันไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วจะไปยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้มันก็เป็นการตั้งรัฐบาลที่ยากลำบากมากเท่าที่ผมมีประสบการณ์นะครับ
อืม อืม
ทางนี้ยากมากไปทางไหนซ้ายขวาหน่อยก็เจอเจอ เอฟ ซี ขนาด เชิญมาคุยกันเฉยๆเนี่ย เอามันมาทำไมให้มาเหยียบพรรคเราทำไมโอ้โหโกรธเคืองกันพอสมควรครับ
อ๋อมีใช่ไหม
คือ นะ
มีความรู้สึกถึงขนาดนั้นเลยเอามันมาทำไมมาเหยียบพรรคเราทำไมอย่างนั้นเลยเหรอ
เออไอ้พวกพวกพวกที่คือเขาเขาเขาก็โกรธเคืองเขาก็มีสิทธิ์โกรธนะ เอฟซีของใครของใครนะ
อืม อืมอืม
ผมว่าใจเย็นๆเขายังไม่ได้มาร่วมรัฐบาลเขามาคุยกันว่าแต่ละพรรคคิดยังไงเพราะเราเรารับไม้จากพรรคก้าวไกลมาตั้งรัฐบาลก็ต้องคุยกันทุกพรรค
อืม อืม
คุยกับสสคุยกับสวนะครับ
อืม เออ อ่ะแต่ประเด็นภูมิใจไทยมันจบไปก่อนหน้าแล้วเพราะมันก็ยากไม่มีความจำเป็นแต่ลุงเนี่ยไม่ได้เลย เมื่อวานนี้เข้ามาสั้นๆเห็นขับรถอยู่ก็ต้องปล่อยแล้วจากนั้นโทรไม่ติดอีกเลย ท่านผู้ชมอ่ะโทรติดแต่บอกไม่สะดวก
ค่ะ
ที่ตอบสั้นๆว่ามันก็มีความรู้สึกนะกระอักกระอ่วนนะ
อืมอืม
ใช่ไหม แล้วมาให้สัมภาษณ์ที่สภาตูน
ใช่ค่ะ คือนักข่าวเนี่ยไล่ถามจากประเด็นของคุณหมอชลน่านก่อนว่าเออตอนนี้มีกระแสข่าวกดดันให้คุณหมอชลน่านลาออกผ่านทางแฮชแท็กในโลกออนไลน์
อืม
คุณอดิศรก็บอกว่า คือการเมืองมันบังคับให้เราต้องทำแบบนี้อ่ะ ตอนแรกสุดเราก็ให้ก้าวไกลตั้งรัฐบาลแต่เขาไม่สามารถนำเรือเข้าฝั่งได้แล้วก็อ่านกลอนที่เพิ่งแต่งสดๆใหม่ๆเตือนใจตัวเองให้ผู้สื่อข่าวฟังด้วย
ว่า
บอกว่าเตือนตนตลอดเวลาที่ผ่านมาเห็นอย่างไรเจ็บเนื้อลึกในในและเจ็บใจไม่อยากทำ
เจ็บเนื้อลึกในในและเจ็บใจไม่อยากทำแล้วก็ระบุว่า
โลกนี้ไม่มีใครได้อะไรทั้งหมดเพื่อให้ชาติบ้านเมืองเดินทางต่อไปได้
แล้วนี่นักข่าวก็เลยถามที่
แล้วตัวคุณอดิศรเองด้วยอะค่ะที่เคยประกาศไว้ว่าถ้าเกิดจับมือกับลุงนะจะไปเป็นสสอิสระฝ่ายค้านอิสระ ตัวคุณอดิศรตอบเลยว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเมื่อเช้าตอนนี้ก็โดนคุณสรยุทธ์จี้เลยแต่ผมมานั่งพิจารณาละผมก็คิดว่าผมชอบการเป็นสส เพราะสิบเจ็ดปีถึงเพิ่งจะได้เป็นเพราะฉะนั้นผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ว่าจะอยู่ในฐานะอะไร ส่วนกลอนเขียนให้ตัวเองเพราะเจ็บใจที่พูดออกไป
อ๋อ
อ๋อแต่ก็ย้ำผู้ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำอีกทีหนึ่งเจ้าตัวก็ตอบอีกทีก็เป็นสสมันต้องรอถึงสิบเจ็ดปีเลยนะเพราะฉะนั้น ก็ก็เป็นสสนี่แหละไม่ได้จะไปเป็นฝ่ายค้านอิสระ
ผมก็ไม่ได้มองอะไรเพราะว่าสภาพการเมืองมัน มันบังคับให้เราทำอย่างนั้นนะเพราะว่าแรกสุดเราก็ให้พรรคก้าวไกลเขาทำ เขาไม่สามารถที่จะนำเรือเข้าไปสู่ฝั่งได้ผมเขียนเมื่อกี้นะครับเตือนตนตลอดเวลา ที่ผ่านมาเห็นอย่างไร เจ็บเนื้อลึกในใน และเจ็บใจไม่อยากทำครับ โลกนี้ไม่มีใครได้อะไรทั้งหมด เพื่อให้ชาติบ้านเมืองเดินทางต่อไปได้ครับวันนี้ก็โดนคุณสรยุทธ์จี้เลย จะทำยังไงผมก็มานั่งนั่งพิจารณาว่าสสเนี่ยผมชอบนะสิบเจ็ดปีผมซึ่งได้มา ผมจะทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรณตรงนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใดครับ
กลอนเมื่อกี้เขียนให้ใครอะครับพี่
ก็เขียนให้ผมนี่แหละครับผมเจ็บใจไงที่ที่พูดไปเจ็บลึกในในให้เจ็บใจไม่อยากทำ
เจ็บลึกในในก็คือยังคงทำ
ใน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 นี้ก็ทำเป็นสสนี่รอมาตั้งสิบเจ็ดปีนะ แล้วที่ผ่านมาสองสามอาทิตย์นี่ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะใช่ไหม
ก็คือว่าจะไม่เป็นเป็นฝ่ายค้านอิสระแล้ว
ก็เป็นสสนี่แหละครับ คือเป็นสสฝ่ายค้านไม่รู้เขาจะรับเรารับผมหรือเปล่า
แต่รู้สึกว่าตัวเองจะผิดคำพูดกับที่ให้สัมภาษณ์กับคุณ
ก็ไม่ได้ผิดก็บอกว่าเจ็บลึกในใน เตือนตนเตือนตนโชว์กล้องเลย
ตอน
เตือนตนตลอดเวลา ที่ผ่านมาเห็นอย่างไร เจ็บลึกเจ็บเนื้อลึกในใน และเจ็บใจไม่อยากทำ
ตัดสินใจว่าเราจะไม่ได้ลาออกอะไร
คือสสยายให้ผมลาออกนะครับสิบเจ็ดปีที่รอคอยเอาเอาผมไปดูเล่นสักคนเดี๋ยวจะทำประโยชน์แก่ประเทศชาติเยอะต้องขอกราบประทานโทษคุณสรยุทธ์ด้วยแต่พูดอีกอย่างวันนี้พยายามที่จะเข้ารายการท่านแต่ว่าผมขับรถอยู่
ท่านผู้ชมอ้าวเดี๋ยวมีโอกาสมานั่งกินกาแฟกันกินใช่ไหม